ก็ยังถูกกว่าต่างจังหวัดเยอะนะ ต่างจังหวัดมาที่โอ้โหแบบเขาตกใจอ่ะบอกเฮ้ยทำไมราคา สี่สิบมั่งร้อยห้าสิบร้อยหกสิบมั่งแต่บ้านเราเนี่ยมันประมาณเนี้ย
โอ้ในร้านไข่เงียบจริงๆนะ
ก็อยากให้ช่วยเหลือเรื่อง ราคาต้นทุนอ่ะ คือตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบกันทุกคนอ่ะ
อืม อืม
เพราะว่า
ไข่ขึ้นราคาเยอะไหมครับ
ก็แผงละหกบาทครับ
โอ้
ขึ้นราคาต่อแผงอ่ะ
อืม
ซึ่งมันก็กระทบกับ ผู้ค้าปลีกรายย่อยอ่ะ ซึ่งเราเราก็ไม่ได้ขึ้นหกบาทตามอ่ะคือเราขึ้นแค่ห้าบาท
อืม
เพื่อให้ มีผลกระทบกับผู้บริโภคน้อยที่สุด
อืม
ก็จะพยายามแบบไม่ไม่
อืม
ไม่ตั้งราคาให้สูงกว่านี้
ครับ
ครับ ก็ช่วยเหลือกันไป
ครับ
เราโชคดีตรงที่ว่า โรงคัดไข่เราอยู่ในพื้นที่เยอะ ราคาก็เลยไม่สูงเหมือนต่างจังหวัด
อ๋อ ครับ
คือผลกระทบที่ได้ก็ ต้องเพิ่มต้นทุนค่ะ
ครับ
แล้วก็กำไรก็อาจจะได้ลดน้อยลง
อืม
มันก็จะมีผล ต่อกำไรนิดนึง
อ๋อ
แต่ถ้ามันระยะยาวมันก็อาจจะหนัก
อืม
แต่ระยะสั้นก็ถ้าช่วยรัฐบาลช่วยได้ก็ให้รีบช่วยหน่อยค่ะ
อ๋อ
เพราะตอนนี้ก็หมูไก่ไข่ ทุกอย่างค่ะน้ำมันด้วยค่ะ
แล้วตอนตอนนี้ก็เริ่มขยับขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขึ้นทุกอย่าง
ปก ปกติขายกล่องเท่าไหร่ครับ
ปกติก็ยี่สิบแล้วก็มีไข่ดาวด้วยยี่สิบห้า
อ๋อตอน
แต่ตอนนี้ไม่ไหวก็ต้องเพิ่มเป็น ยี่สิบห้ามีไข่ดาวด้วยสามสิบ ค่ะ แต่มันก็ กำไรลดลงอะค่ะพี่
อ๋อ
ถ้าช่วยได้ก็อยากให้ช่วยค่ะ